ฟุตบอล108เจาะประเด็นวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะครับถ้าหากว่าเราจะพูดถึงอนาคตของมาซาทาดะ อิชิอิกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผลงานจากทัวร์นาเมนต์ต่างๆในช่วงเวลาที่อิชิอิเป็นโค้ชที่ผ่านมานะครับเริ่มจะมองเห็นว่าถ้าหากว่าเขาไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองก้าวข้ามความสำเร็จของทีมชาติไทยในทุกระดับไปได้นะครับอนาคตของอิชิอิกับทีมชาติไทยจะ ยืนยาวจะถูกสานต่อไปในปีต่อๆไปได้หรือไม่หรือว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพคราวนี้จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จะพิสูจน์ความสามารถของอิชิอิกับการเป็นกุนซือทีมชาติไทย
ครับสัญญาของมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยจะถึงกรกฎาคมปีหน้านะครับเท่ากับว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงปีดีนักนะครับแต่ว่า ผลงานของมาซาทาดะ อิชิอิตั้งแต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ต้อง ให้ โอกาสอิชิอิต่อเพราะว่าเขาไม่ได้มาเริ่มต้นนะครับขณะที่ผลงานเกมอุ่นเครื่องและเอเชียนคัพในช่วงหลังๆ ก็ต้องยอมรับว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะ คำว่าการลองทีมของมาซาทาดะ อิชิไม่ค่อยสวยงามนัก
ความขลังของกุนซือญี่ปุ่นหรือที่เราร่ำร้องกันบอกว่าอยากให้ฟุตบอลไทยมีระบบรูปแบบแบบ Japan Way ถูกทำลายไปด้วยการปลดโค้ชญี่ปุ่นของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไปแล้ว2คนนะครับนั่นคือนิชิกายะกุนซือทีม U23 นะครับอดีตโค้ชของ U23 ของไทยเนี่ย นิชิกายะยังไม่มีโอกาสได้ทำทีมในแมตช์อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผลงานในเกมอุ่นเครื่องไม่ดีสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ไม่รอช้าที่จะปลดแล้วก็ใช้โค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลเข้ามาเป็นโค้ชแทนขณะเดียวกันในฟุตบอลหญิงนะครับความล้มเหลวของฟุตบอลหญิง อิเคดะซึ่งเป็นกุนซือของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยคนนี้ก็โปรไฟล์ดีมากนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อทำฟุตบอลหญิงไทยไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องไปเช่นเดียวกันนะครับขณะเดียวกันมาซาทาดะ อิชิอินะครับก็อาจจะนะครับ ยันแห่งความเป็นซามูไรอาจจะไม่เหนียวแน่นมากนักเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำได้เรียกว่าในอย่างที่โยบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าได้รับข้อยกเว้นได้รับเครดิตในช่วงต้นพอสมควรการเข้ามาทำฟุตบอลโลกด้วยระยะเวลาอันสั้นนะครับเริ่มตั้งแต่ปีใหม่แล้วก็มาเล่นเจอแมตช์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแม้จะไม่ประสบความสำเร็จเข้าไปรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกแต่ก็มีข้อยกเว้นการมีผลงานดีๆด้วยการเสมอเกาหลีใต้เล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายด้วยผลงานที่มันโอเคมันออกมาไม่ได้เลวร้ายมากนักแม้ว่าจะไม่ได้มีความสำเร็จเป็นรูปธรรมแต่ดูทรงแล้วมันพอเป็นไปได้แต่พอช่วงหลังนะครับช่วงหลังอิชิอิทำผลงาน ทั้งในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกได้ไม่ดีนักนะครับในรายการนู้นรายการนี้เริ่มจะ
อืม
แผ่วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ช่วงเวลาของอิชิกับทีมชาติไทยจะพิสูจน์จากรายการไหนนะครับคิงคัพคือฟางเส้นสุดท้ายจริงหรือไม่
ครับ
อย่าว่าแต่คิงคัพเลยครับในช่วงเวลานี้มันมีทั้งฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพแล้วก็อีกหนึ่งโปรแกรมรออยู่นั่นก็คือเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเราไล่เรียงกันดูนะครับ
เอเชียนคัพเนี่ยเราจะเล่นกัน 9 ตุลานะครับ เจอไต้หวันแล้วก็ไปกลับนะครับวันที่ 14 ตุลาอันนี้เอเชียนคัพนะครับแต่ว่าคิงคัพเนี่ย
เอาคิงคัพก่อนคิงคัพก่อนไล่ที่คิงคัพก่อน 4 กันยานะครับ
เดี๋ยวเราจะ คิงคัพเนี่ย 4 กันยาใช่ครับเราจะเจอกับฟิจินะครับแล้วก็นัดชิงเดี๋ยวจะเจอผู้ชนะแล้ว กงซึ่งถ้าเรามองแบบไม่เครียดหรือว่าสบายๆเนี่ย ยังไงเราก็ต้องมีโอกาสเป็นแชมป์ 7-80%
ครับ
แต่ว่าด้วยความคาดหวังที่ใช้คำว่าศักดิ์ศรี ส่วนใหญ่ถ้าฟุตบอลในระดับอาเซียน ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพเนี่ยเราต้องใช้คำว่าศักดิ์ศรีขึ้นมาก่อนเมื่อไหร่ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเมื่อนั้นเนี่ยโอกาสที่ ขาเก้าอี้ของมาซาทาดะอิชิอิเนี่ย มันจะร้อนขึ้นมาทันทีซึ่งมันร้อนมาเป็นระยะระยะระยะแล้วตั้งแต่ฟุตบอลเกมอุ่นเครื่องที่ทำผลงานได้ไม่ดีเลย
ครับจริงๆแล้วเนี่ยการประเมินกระแสของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับอนาคตของโค้ชคนใดคนหนึ่งเนี่ยดูไม่ยากนะครับอย่างอนาคตของอิชิแม้ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลจะไม่เคยออกมาพูดแต่ผลงานมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูฟุตบอลคิงครับ
ครับ
ถ้าไม่ชนะฟิจิ
อืม
อิชิไปแน่ครับอันนี้ก่อนนะด่านแรกก่อน
คือมันมี ใช่ครับคือมันมีโอกาสสูงมากเพราะว่าฟิจิเนี่ย ด้วย ranking ด้วย ผลงานของพวกเขาหรือว่าด้วยอันดับของพวกเขาด้วยฝีเท้าของพวกเขาเนี่ย เป็นรองทีมชาติไทยเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พอเป็นรองเยอะเนี่ยอิชิก็มักจะหลายๆครั้งนะที่เราได้เห็นทีมที่ไทยเจอกับ ranking ที่ต่ำกว่าเนี่ย อิชิก็จะทำให้เห็นว่าอิชิมักจะเลือกผู้เล่นที่ไม่ใช่ชุดใหญ่ ลงไปต่อสู้กับทีมเหล่านี้หลายๆครั้ง
อ่า ครับ ครับ
และ ผลงานออกมาไม่ค่อยสู้ดีนักแม้จะได้รับชัยชนะบางทีเจอทีม ranking ที่ต่ำๆแต่ว่าชนะได้น้อยแล้วผลงานไม่เข้าตา ซึ่งมันเป็นที่มาของเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรครับ
อ่าฮะ ครับและสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยก็อ่อนไหวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ด้วยนะครับเอาล่ะสมมุติว่าไม่ชนะฟิจิไปแน่
ครับ
ฟันธงเลยนะครับ
อ่า
ถ้าชนะฟิจิเข้าไปชิงชนะเลิศคาดว่าจะเป็นอิรักนะครับทีเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ผมก็ยังเชื่ออีกว่าในนัดชิงชนะเลิศอิรักเป็นทีมที่เหนือกว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลผู้บริหารมีเหตุมีผลพอสมควรถ้าเราแพ้อิรัก
อืม
แบบประทับใจผมเชื่อว่าอิชิได้ไปต่อนะครับแต่ถ้า แพ้อิรักแบบไม่มีทรงดูแววแล้วไม่น่าจะไหว
อืม
ไม่ได้แชมป์ด้วยแพ้ด้วยนะครับโดนวิจารณ์ด้วย
ครับ
จบคิงคัพคราวนี้อิชิไม่รอดครับ
โห ผมว่าถ้าอิชิไม่รอดด้วยทัวร์นาเมนต์ศึกชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพผมว่าใจร้ายกับ โค้ชไปหน่อยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้เวลาโค้ชในแต่ละเคสในแต่ละคนของญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มากเท่าไหร่อย่างฟุตบอลหญิงอ่ะเราต้องยอมรับว่าผลงานเขาไม่ดีซะเลยในชิงแชมป์อาเซียน แล้วก็ล้มเหลวใน U23 ที่ไม่ชนะเลยเกมอุ่นเครื่องแพ้5เกมรวดขณะที่อิชิเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งที่ กลับมากู้วิกฤตของทีมชาติไทยที่ ดึงอันดับ ต่ำลงมากว่า100แต่หลังจากนั้นเนี่ยฟอร์มของทีมชาติไทยเนี่ยเริ่มจะตุปัตตุเป๋ตุปัตตุเป๋เพราะว่าอิชิ
อืม
เรียกนักเตะ และก็นักเตะที่อิชิเรียกเข้ามาใหม่เนี่ย ฟอร์มไม่ค่อยประทับใจ
อ่า
อิชิไม่เลือกนักเตะที่มีความเก๋าที่มีชื่อสักเท่าไหร่ในช่วงหลัง ค้านกับสายตาแฟนบอล
ครับ ครับทีนี้ในกรณีสมมติฐานว่าผ่านคิงคัพไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นการได้แชมป์ก็ดีหรือการจะ
ครับ
แพ้แบบน่าประทับใจได้ไปต่อนะครับ
อืม
ด้านต่อไปของอิชิก็เหมือนกับ เรียกว่าเดินอยู่บนเส้นลวดเหมือนกันเพราะว่าใน การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกถ้าอิชิไม่ผ่านด่านเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นก็ประกอบไปด้วยการเจอกับไต้หวันนะครับวันที่9ตุลาคมนะครับแล้วก็การออกไปเยือนไต้หวัน14ตุลาคม
อืม
ถ้าไม่สามารถชนะได้ใน2เกมนี้
ครับ
ผมว่าอิชิก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน
ใช่ครับคือในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเนี่ยอันนี้ปฏิเสธไม่ได้คิงคัพนี่ผมยังเฉยๆกูเพราะว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องสามารถหานักเตะเข้ามาทดสอบได้แต่ถ้าในเอเชียนคัพการจะผ่านไต้หวันไปได้แต่ว่าพอบทสรุปของเอเชียนคัพจบลงแล้วเนี่ยถ้าทีมชาติไทยไม่ได้ไปต่อในเอเชียนคัพรอบสุดท้าย อันนี้อิชิก็สมควรจะพิจารณาตัวเองหรือแม้กระทั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ต้องมาประเมินผลงานของอิชิว่าจะเดินไปต่อไหวหรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ถ้าไม่ผ่าน ถ้าผ่านคิงคัพไปได้หรือไม่ผ่านคิงคัพไปได้แต่เอเชียนคัพไม่ผ่านเนี่ยผมก็ว่าอิชิไม่สมควรเดินต่อจนถึงสัญญากรกฎาคมปีหน้าครับ
ครับเอาใจช่วยนะครับขอให้ทุกเกมของอิชิอิที่อยู่ในสภาวะหลังชนฝาเป็นนัดชี้ชะตาทุกๆนัดสามารถผ่านไปได้และทำให้ทีมชาติไทยเรากลับมาสู่ในเวทีของการแข่งขันได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนเช่นที่เขาเข้ามาทำในช่วงต้นๆและเขาจะได้มีโอกาสทำทีมต่อไปในระยะยาวอีกอย่างน้อยๆ1ปี2ปีเอาใจช่วยนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทั้งทีมชาติไทยและอิชิรอดพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับ